สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดผลภูมิ บุ้งใบหยก พุ่งแค่ไหน ฉีดวัคซีนซิโนแวคกระตุ้นด้วยแอสตราเข็ม 3 บุ้งสถีใบหยกให้ข้อมูลหลังไป boost เข็ม 3 ด้วยการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเพื่อเป็นข้อมูลให้คนอื่นๆ โดยเผยภาพผลตรวจภูมิ พร้อมทั้งบอกด้วยว่าเป็นข้อมูลในการตัดสินใจวัคซีนกระตุ้นค่ะซิโนแวคบวกซิโนแวคบวกแอสตราเซเนกาวัดภูมิหลังฉีดประมาณ 3 อาทิตย์ปล.รูปที่ 2 คือหลังฉีดซิโนแวคเข็ม 2 ประมาณ 4 อาทิตย์ ขึ้นจาก 23 เป็น 8,600 ค่ะ โดยมีชาวเน็ตเข้ามาขอบคุณที่ให้ข้อมูล ขณะที่คนที่ boost สูตรเดียวกันก็บอกได้ว่าสูตรเดียวกันเลยค่ะหวังว่าจะขึ้นแบบนี้บ้าง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเพิ่งไปฉีดเข็ม 3 แอสตรามาแทบแย่เลยค่ะ แต่พอเห็นข้อมูลคุณบุ้งก็สบายใจขึ้นละ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ